ครับก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับขาย ชุดปั๊มเบรก 4U นะครับเดิมๆจากเชียงกงนะครับยังไม่เคยใช้งานในบ้านเรานะครับผม ตัวปั๊ม 4U หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ มันจะมาพร้อม ชุดจานนะครับจานขนาด335มิลนะครับผม ตัวนี้เป็น5รูนะครับ5รู114นะครับผม ตัวเบ้ากลางนี่ยังไม่ได้คว้านได้แปลงอะไรนะครับเดิมๆนะครับ ความหนาจานนะครับ ความหนาจานก็ตอนนี้มันจะวัดก็เต็มสเปคนะครับหนาอยู่ที่30มิลนะครับหนา ข้างหลังก็จะมี ขอบสนิมหน่อยนะครับก็ไม่มีผลกับการใช้งานแล้วก็ไปเจียปรับหน้าแล้วก็ขัดพ่นสีหน่อยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวปั๊มก็เป็นแบบ4 pot นะครับ4 pot แบรนด์ที่ทำก็นี่เลยครับแอดวิดนะครับผม ก็สภาพเดิมๆนะครับเดิมๆไม่เคยแกะอะไรนะครับจากเชียงกงมาเลยนะครับผม ดูนะครับ ผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกก็ ถือว่ากลางๆนะครับแต่ให้ดีถ้าจะนำไปใช้งานก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่อะไรผ้าเบรกนะครับมีเพียบนะครับผมในแอป ช้อปปิ้งในบ้านเรานะครับผมแอปส้มแอปอะไรก็แล้วแต่ครับมีเพียบแทรก search คำ หาคำว่าผ้าเบรก 4U หรือผ้าเบรก 3U ก็ได้ครับมันใช้ร่วมกันได้นะครับผม ตัวผ้าเบรกหรือเป็นอะไรพวก ลูกสูบซีลกันฝุ่นนะครับในแอป ขายของเยอะเลยนะครับผม ใช้อันเดียวกันนะครับกับตัว 3U นะครับผมนะครับเนี่ยยางกันฝุ่นนะครับก็ยังสวยนะครับไม่ขาดนะครับผม ก็จะมีคราบเจลบีนะครับเจลบีที่เขาทาไว้ตรงหลังผ้าเบรกติดมานะครับ ลูกสูบซีลนะครับดูตัวนี้บ้างนะครับ ยางกันฝุ่นสวยนะครับ ยางกันฝุ่นสวยครับ ลูกสูบไม่มีสนิมไม่เป็นตามดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเขาเก็บไว้อย่างดีนะครับซีล มีคราบจระบงจระบีแสดงว่าเขา เก็บไว้อย่างดีนะครับผม ไม่เป็นตามมดแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ ปั๊ม 4U นะครับผมพร้อมด้วยจานขนาด335มิลนะครับผม ก็ขายในราคา 4,000 บาทนะครับยกชุดนะครับผม ได้ปั๊ม2ตัวจาน2ใบนะครับผมก็เอาไปแปลงใส่ตามใจชอบได้เลยนะครับผม ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับที่ 0969800787 นะครับผม หรือทักข้อความอะไรมาก็ได้นะครับ ของอยู่เพชรเกษม88นะครับผม โอเคครับ